สองบาทสองบาท ดีนะเป็นคนเหรียญ
เหรียญห้าสิบสตางค์
คนเหรียญเยอะ
เอาเลยคะ
ขอถ่ายสองบาท
อ๋อ
ไม่เห็นสองบาท
อ๋อนึกว่าเอาเหรียญ
นึกว่าเอาเหรียญสองบาท
มาให้สองบาท แล้วมีการบอกดีนะเป็นคนเหรียญเยอะ
ไม่แต่เรานั่งได้ยินเพื่อนพูดแล้วว่าดีนะเพื่อนมีเหรียญเยอะ
ทำไมพี่คุยกันไม่รู้เรื่อง
เออไม่รู้เรื่อง
เราต้องบาทหนึ่งไม่งั้นชีวิตเราจะไม่เต็ม
ศรัทธา
หนูก็อยู่ทางพี่หวาน
ศรัทธา คือสิ่งที่จะมีต่อไป
ได้หลายรูปแบบโอเคแล้วใช่ไหม อ่ะอีกรูปนึง หนึ่งสองสามเฮ้ย สองบาทเราก็
หนึ่ง สองสามสี่
ไม่เห็นสองบาท
แต่คิดในใจว่าทำไมต้องสองบาทมันต้องสามบาท
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
นี่แหละชอบชอบตั้งเหรียญมันเป็นโรคจิตอะหนูอะ
เออ
โอเคครับ
ห้าบาท
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ขอเป็นคนเกินบาท
นับถือ ก็มากราบไหว้นะครับ
หนูเนี่ยคนไม่เต็มบาทหนูเลยเอาเหรียญบาทถ้าเอาเหรียญห้าหนูก็จะเกินบาท
อ่ะนี่อ่ะ หนึ่ง
ลองสมาธิ
เดี๋ยวเพื่อนหาสองบาท ให้ถ่ายแบบว่า ไปตั้งเหรียญ อ่ะนี่เดี๋ยวพี่ไปอยู่ตรงนู้นนะ
นับเอาว่ามีกี่หลุม ความมหัศจรรย์ของธรรมชาตินะครับผม โอเคครับ กับลุงเฉย ไปเรื่อยเปื่อย